เดี๋ยวผมจัดให้แบบ ต่ำๆคิดว่าผมน่าจะเอามันเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับพอดีเดี๋ยวไปคุยน้องๆด้วยน่าจะได้ฟังพร้อมกันเลยครับ ได้ครับได้ได้ได้ อยู่ที่สีม่วงนะครับ อาจจะผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok สักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่บอกคร่าวๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งลืมกันนะ แต่น้องๆอะไรเพื่อนๆก็ยังน่าจะมาไลฟ์อยู่นะครับ
พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 น้องสวัสดีครับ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 น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครขาด
สวัสดีครับ
วันนี้ใครขาด
วายวายพี่แจ็คมา
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง เป็นไงบ้าง
มีคนขาดครับ
ครับออกเลยครับไม่ขาดออกเลย
โอเคครับ
เอ้ยใครวะหนุ่ม
เดี๋ยวครับเฮีย
เอ้ยสวัสดีน้องเอ้ยยังไงเนี่ย รอบนี้ยังไงเข้ารอบแรกไม่เข้าแก๊งไม่เป็นไรนะรอบสองมึงไม่เข้าแก๊งนี่กูไม่คุยเหมือนกันนะ
เข้าครับ
เออมึงพาไปเข้าแก๊งเดเจส
ฮะ
พาไปเข้าแก๊งขึ้นไม้มันดิ
อ่ะนายไม่ได้อ่ะคุยกับน้องก่อนมารับเพื่อน
เป็นไรอ่ะ เอามันทำอะไรมาเป็นเออลืมถามเรื่องชีวิตมันเป็นไงบ้างน้อง
ข้างนอกแย่แย่อยู่ครับช่วงนี้
เดี๋ยว
แต่แก๊งไม่เท่าไหร่ครับ
โดนเหรอ
โดนที่ไหนครับ
โดนอะไรมึงโดนอะไร
เอาข้างนอกไอ้นี่ครับ
อ๋อ
พ่อเสียเฉย
อ๋อเอ้ยไหวไหมเนี่ย
ๆไหวครับไหวไหว เขาป่วยครับป่วย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้อันนั้นใช่ปะ
ไม่ใช่แบบว่าหมดอายุให้ครับใช่ครับป่วย
ป่วย เสียใจด้วยน้องชาย
ครับ
แล้วพี่ส่งไอ้นั่นไปให้ได้ที่ไหนอะไอ้พวงหลีดอะ
ไม่พี่เผาไปแล้วจนผมโกนหัวไป
เอาเหรอ
ใช่ครับพี่ชาย
โอเค ไม่บอกว่ะน้องไม่เห็นไม่เห็นทักใครบอกเลย
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ไม่ได้นี่เลยครับไม่ได้เล่นเลยครับ พักไปเป็นอาทิตย์อยู่ครับ
โอเค มีใครมาบ้างอะน้องเอ้ยเอาแล้วเรื่องเองอะเป็นไงบ้างแก๊งเกิง
ตอนนี้ที่นู่นเหมือนจะ สิ้นชีวิต
โดน
ที่นู่นไปไม่รอดครับ
เป็นทบเหรอทบเหรอ
ก็เลย ใช่ครับทบเยอะ
ผัดอะไรอันนี้ผัดอะไร
<laughs> ผัดสองครับ
อ๋อผัดสองนะ
หลายหลายหลายเดือนอยู่ครับ
โอเค โอเค พี่ฟ้าพิมพ์ชื่อผมผิดนะผมโกรธแล้ว
มามามามีอยู่ครับหกหกเจ็ดคน
แล้วแต่เหอะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มีมีคินด้วยครับ
เออมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
แต่แต่มี่ไม่แน่ใจชวนชวนอยู่ครับ
มี่มันติดเรียนไม่ใช่เหรอ
ผมผมมันติดเพื่อนข้างนอกครับผมก็ถามว่า
เอ้ยปล่อยเลยไม่มันมันนี่มันมันไอชีวิตมหาลัยน้องเองเข้าใจอยู่ไหมล่ะ
ผมชวนมา ครับเข้าใจครับ
เออเนี่ยเอาถ้าถ้ามันอยากมาเดี๋ยวมันก็มาถ้ามันเห็นว่าเราเล่นมันเดี๋ยวมันก็มามึงเชื่อกูมึงเชื่อกูดิมันเห็นเลยเห็นกันอยู่เว้ยประสบการณ์ที่ผ่านมามันบอกอยู่ว่า ถ้ามันสนุกอะเดี๋ยวมันก็มันก็เดี๋ยวมันก็มา ไอเจ็ดพวกโปโลมด่ากูยับเลยเหรอ
ฮะ
พวกพวกคนในแก๊งมันด่ากูยับเลยใช่ปะ
อะไรนะ ด่ากูดิ
ใช่เหรอ
ด่ากูพังเลยเออ
เออโอเค
ด่ากูแบบวันนั้นนายน่าจะเหม่อมันด่าผมเละเลยด่าแบบ หายสัตว์อะไรประมาณด่าเยอะแบบพังอะ
โอเคเพื่อน
แต่ผมไม่ได้อะไร
เอ้ยเดี๋ยวกูจะบอกว่า เดี๋ยวกูอะ จะไม่อยู่นะเดี๋ยวจะมีคนมาดูแทนใช่ปะเพื่อน
ไปไหนอะนายไปไหน
เดี๋ยวกูให้เด็กมาดูแทนชื่อเนี่ยชื่อนโมรู้จักว่านโมอะ
เราได้ใครแล้วนายไปไหน
ผมว่า น่าจะ ไป on tour สักที่หนึ่งเพื่อนเดี๋ยวผมกลับมา
ได้แกก็บอกว่า
เออ
ขาดเดืออะไรก็บอก
ได้ดราม่าอีกคนน้องตอนเราระว่างอีกคน
บ้างมีอ่ะ
เออเข้าได้ฮะ
ได้ได้
เออเอามาเลยงั้นนะเดี๋ยวกาชามาเออน่าจะกาชามาพอดีเอ้ยมันมีแพ็คไอ้นี่อยู่ไม้ที่นี่ไม่ยากใช่ปะจะ
เวลาห้าห้าโอ้แพ็คห้าสิบทีห้าพันก็ได้แล้วเพื่อนห้าบอกห้า
โอเค เดี๋ยวพี่ขึ้นของให้
ด้วยคอมครับพี่
เอ้ยมันมีของไอ้นี่อยู่นี่ สวัสดิการอะเจ็ด
รายการคือคือมันขึ้นไม้พูได้เลยไงโดยที่ไม่ต้องไปตีไงตอนนี้มันมีอยู่แต่ว่าบวกสามให้กระจายให้น้องไปแล้วไง
เออ ก็ขึ้นไม้พูไปก่อนไงขึ้นไม้พูไปก่อนไงถ้างั้นอะ
ตรงที่ เอาได้คือไม้พูพอเลยมีอยู่สี่อันตอนเนี้ยไม้พูอ่ะคือขึ้นได้เลยอะ ไม้พูธรรมดานะสี่อันขึ้นได้เลย แล้วตีบวกต้องไปตีต้องตีเอง ขึ้นง่ายเพื่อนบวกห้า
อืม
เป็นไงบ้างเนี่ยพี่ช่วงนี้
เรื่อยๆเนาะชิวๆ ไม่ค่อยไอ้นี่หรอวะ ไม่ค่อยไม่ค่อยปวดหัวอะไรชิวๆอยู่เนี่ยชิวจัดเลยนะเจ็ดโคตรชิว
ชิวชิวไม่ไม่ปวดหัว
ที่นี่มันไม่ไม่ใช่แบบ เจอแบบเฮลเฮลอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจไหม
อืม
เขาคุยกันแบบ มีเหตุผลอะ จะกระทืบคนคนหนึ่งไม่แบบกระทืบไม่ง่ายว่าเจอที่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เห็นประชาชนวันก่อนโดนอยู่ ที่มึงบอกกูที่มึงพากูไปดูใครวะเรื่องอะไรวะเล่าให้กูฟังดิ
ใช่ เรื่อง น่าจะทะเลาะน่าจะปากเสียงแหละแทง เห็นเขาไปแทงกันตรง ที่เลี้ยงแมว
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรผมผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
มันยังไม่เดือดเลยเนาะเอ้ยมันยังไม่มันยังไม่ปล่อยระบบมาเยอะเลยที่เนี่ยน้องเพิ่งเปิดเดือนนิดนิดเองเดือนสิบสี่วันวะ
เดือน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 สิบสิบสองเลย
อ๋อเดือนสองวัน เออ
สอง
เต็มที่ครับมาเต็มที่พี่
เรื่อยๆได้
รู้อยู่
พวกไอ้ระบบการร้านยังไม่มาเลยทันหมดอะน้องแก๊งเกิ้งมันยังแบบยังไม่ไปไหนเลยมีแต่แผนประชาชนอะรวยๆอะ
ใช่ไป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 ใช่ ทันหมดเลยคือคือมาตอนนี้ก็ทันจะมาหลังก็ทัน
คือมึงเป็นแก๊งอะแต่ว่ามึงไม่รวยอะ <laughs> มึงงงมาก
อืม
แบบ แต่งรถที่สิบล้านอะไรเงี้ย ชิ้นเดียวนะแบบ tier เดียวอะ
โอ้แล้วพี่จะไปแล้วพี่ไม่รอเจอน้องๆกันเหรอ
ไหนอะไปไหนอะ
ไม่ใช่ผมผมยังไม่ได้ตามไปวันนี้ผมมาแค่คนเดียว
ได้พี่อยู่ถึงวันอาทิตย์อะ
วันอาทิตย์พอดีครับไอ้คินคอมเสร็จพอดี
โอเคพี่อยู่วันอาทิตย์อะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้พามาเจอ
ได้น้องชาย ก็คือเอามาไอ้พวกเลก้าพวกอะไรที่เซ็ตน้องเองเอามาเอามาได้หมดเลย
ใช่ครับ
เออเอามาให้หมดอะมันเหงาใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับเจอนะครับอยู่ ใช่ครับ
มันทำอะไรกันอะมันอยู่ที่ไหนกันอะตอนเนี้ย
ก็ตอนแรกก็ทำแก๊งอยู่กับพวกผมนะครับ แต่แค่ที่ที่มันที่แบบว่าที่ยังไปไม่รอดนะที่ที่นั่น
ได้เออ อ๋อ
เฉยๆ ก็เลยแยกย้ายกัน
อ๋อ
พอดีครับพอดีเป๊ะเลย
พี่น้อง เออจังหวะคนมันจะเจอกันนะเนอะ แล้วสาวอะแล้วแก๊งสาวอะ
ไม่เข้าก็ไม่ได้แล้วด้วย แก๊งสาวไหนครับ
แก๊งสาวๆที่ทำไว้อะหายไปไหนหมดละ
ก็แยกไปแยกไปอยู่นู่นนะไปอยู่
แยกย้ายเหรอ อยู่กับพี่เกตเหรอ
ตองควีนอยู่กับพวกพี่โตเกียวแยก
อ๋อ
พี่โตเกียวทำเลดี้ครับ
อ๋อโอเค ได้เดี๋ยวเรียกให้มันมาก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่ดูก่อนเพื่อนเจสถ้าถ้าผมมีไว้สองตัวเลือกไงว่าผมจะอยู่ผมถ้า ผมต้องรอฟังคำตอบก่อนอะ ถ้าคำตอบแบบดีผมก็ไม่ต้องไปไง เข้าใจปะไม่ต้องไป on tour ไง
อื มอืมอืมอืม
ถ้าคำตอบมันมันเขาเลือกมาแบบเออพอคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเออถ้ามันไม่ลงตัวแล้วผมต้องไปมันก็ต้องไปนะเดี๋ยวผมก็จะให้คนมาคุมแทน
อ่ะได้
ให้นายคุมแทนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมให้คนมาช่วย
ได้ครับนี่แหละไอ้เรื่องคุมไม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะคุณผมคุมได้ดับมามันก็แบ่งเบาภาระไงยังมีเฟิร์กมีอะไรเงี้ย
เออ เดี๋ยวพี่บอกเป้าหมายเองก่อนแล้วกันน้องก่อนที่เองจะไปตามไปบอกน้องๆให้ข้อมูลเพิ่มแล้วกัน มันเอาพี่หนักเลยนะรอบเนี้ย เออมันเอากูแบบ เกี๊ยวหวานจัดอะเดี๋ยวกูจัดให้ ให้พี่ฝากด้วยนะน้องถ้าพี่ไม่อยู่อะเกี่ยวครับ
ได้ครับ รู้อยู่ครับ
อลิมึงนี่ใช่ปะ
ไม่มีพี่ไม่มีแค่แค่คนละแก๊งกันเฉยๆครับ
โคตรหา
อยู่แล้วคนละแก๊งกันก็ต้องตีกันปกติด่ากันปกติ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวผมจัดให้เละๆของพี่อะ
อืมก็ไอเนี่ยแล้วก็ช่วยเจ๊ดูคนในแก๊งว่าใครฝีมือไม่ดีก็ฝึกฝึกไป ก็ถ้าฝีมือไม่ดีแล้วไม่มีของด้วยก็เอาออก อะไรเงี้ย ช่วยช่วยกันดู เอ้ยโทรตามพวกวิลลี่ดิไอ้เจ๊
อ่าโอเค
เพราะกู มึงรู้แล้วว่ากูให้มึงไปดูเรื่องอาวุธน้องที่มันเล่นเป็นหรือไม่เป็นอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยเนี่ย
มึงมึงคัดออกด้วยนะ
อ่าวันนี้ผมจะใช่วันเนี้ยวันนี้แหละ
วันเนี้ย เฮ้ยพรุ่งนี้ก็ได้เพื่อนพรุ่งนี้ วันนี้นี่เหรอได้ให้มันพักผ่อนเอ้ยมึงไปปล่อยมันเลยไม่ไม่ต้องให้มันยืนแล้วแล้ว
โอเค
เรียกไอ้เหี้ยปิ้งไก่มา
เอ้ยไอ
ไมโครโปโลนะพี่ไมโครมันแล้ว
ครับ brother
เออนวดหลังพี่น้องนวดไหล่พี่ดิ
อ้าวปิ้งไก่นวดแผนไทยได้ครับ ได้ครับ
รีไม่รักเลยนะ
มันไม่อยู่อ่ะ
สิ้นเดือนเปล่าไหน
แป๊บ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 นึงครับพี่
เออน่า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 มาแบบสักก่อนไอ้ดอกมั้ง ไอ้โทนี่อ่ะไอ้โทนี่อยู่ลุงโพสเอ้ยมีเบอร์โทนี่ปะ
ไม่มีว่ะเบอร์โทนี่อ่ะ
มึงโพสดิ
พี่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 ชายหายหายเมื่อยยังครับ
หาก่อน
มึงยกมือมึงมึงทำอะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ไง หก ศูนย์หกห้าสองหนึ่งศูนย์
แป๊บแป๊บแป๊บนึงครับกำลังกำลังนวดครับ
เอ้ย นี่ เอ้ยน้องๆเราไปเหรอมึงคุยไอ้พายดาไปคุยกันยังเนี่ยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ดาไปคุยพวกน้องๆเรามาให้ครบพอดี
อ่าอ่าโอเค ฮัลโหลครับจำเสียงที่คุ้นเคยได้ไหมครับ
พี่พี่พี่ชายครับ เปลี่ยนเป็นทำอย่างอื่นได้ไหมครับพี่ถ้ามันมันหาไม่เจอครับ ไอไอไอนวดแผนโบราณนะครับ
มึงไปนี่ไป มึงไปเก็บ ขยะบนพื้นไป ถือถุงไปใบหนึ่งด้วย
โทนี่กำลังมาโทนี่กำลังมา
โอเค
อย่าลืมมอบหน้าที่พลเมืองดีให้ปิ้งไก่นะ
อะไรคนละมืออะไรของมึงไอ้บ้า
เอ้ยนี่แม่งให้กูมาใส่อีกแล้วเหมือนแบบ
คืออะไรวะแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่ตังค์ไม่แตกอะ ตังค์ไม่จ่ายอะฟรีอะ เฮ้ยมีรถโลด้วยเพื่อนเอาไป
เออน้องมันขอลดโลอยู่ก่อน ในฟาร์ม
เหมือนมันรู้เนาะว่าอยู่กับกูอะเนาะแล้วก็เดินไปขอมึงอะนะ
ใช่ไม่ ใช่ผมก็บอกรอแจ็คก่อนอะไรเงี้ย
อืม ไม่เรามาฮะน้องอะ
เรามาโทนี่กำลังมา
เดี๋ยวให้โทนี่มาช่วยดับคุณเดี๋ยวาเสียงลั่นแล้ววะเอาไอ้โทนี่ปะ โทนี่ไก่ไข่เอาวะ
โทนี่ก็โหดเออโทนี่อะโทนี่
เอาโทนี่ไก่ไข่ปะ เอ้ยผมอยากเอ้ยผมเอ้ยผมไม่ได้อุ้มนานแล้วนะ
เอามัน
เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ผมจะได้ได้อยู่หรือเปล่า
มันไม่มีลำอุ้มมาเด็
ไม่เป็นไรพี่เหมือนกันใครชนะเราชนะก็ก็คือเราชนะ ตอนนี้ไม่ได้ซุ่มใช่ปะอ๋อมันตีแก๊งอื่นเหรอมันเปรี้ยวจังวะ
ไม่รู้มันบอกเออมันตีกับรังคา
มันเก่าจังวะ
วันศุกร์วันศุกร์เนี้ย ก็คือวันนี้แหละน่าจะตีวันนี้นัดตีกันวันนี้มั้ง
อืม
ถ้ารังคาเขาบอกว่าถ้าตีเสร็จไม่รู้ว่าอนาคตแพ้หรือชนะเนี่ยเขาจะออกมาหกคนมา ออกมาอยู่กับวิลลี่มั้ง
อ่ะอ๋ออ๋อเอ้ย
พี่แจ็คสวัสดีครับ
ดีดีสวัสดีครับ ดีเพราะว่าคือพวกวิลเลียมก็หาคนใช่ปะล่ะ
อ่าใช่ วิลลี่มันถาม
แล้วเขาก็จะลด แล้วเขาจะลดไปเป็นครอบครัวเหรอ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยต้องต้องคุยเนี่ยรอไอ้วิลลี่ก็บอกพี่จะเอาไหมอลังคาหกคนอะไรเงี้ยผมผมก็เลยบอกว่ามันไม่มันไม่ได้สนิทใจไงผมอยากได้คนสนิทใจ จะได้แบบฝีมืออะไรด้วย ก็เลยก็เลยไม่ได้ปะก็เลยไม่ได้เชิงปฏิเสธหรอกก็เลยแบบเออเดี๋ยวดูก่อนเลย
อืม
เพราะว่ามัน น่าจะเต็มอ่ะถ้าดาบมาน้องน้องน้องมาก็เต็ม
ทำไมคนออกกัน
หมายถึงแก๊งเราเหรอ
แก๊งเขาอะ
ไม่รู้น่าจะไม่รู้เพราะอะไรเหตุผลไม่ได้ถ่ายเหตุผลนะเด็ จะลองคุยอ่ะ ไอเลน่าจะรู้อยู่มั้ง
อืม
ออกไปรวมกับวิลลี่มั้ง
อืม
อาวุธครบมือเลยหกคนอ่ะ
เนี่ยมาเนี่ย
เนี่ยโทนี่
พี่ดีครับพี่
นี่เอา
เอ้ยสวัสดีครับน้องชายเป็นไงบ้างเนี่ยไอ้หนุ่ม
พี่แจ็คดีครับพี่ ดีครับพี่ชาย
มาใครเนี่ยมาคนเดียวเลยเหรอ
โอ้ มาคนเดียวพี่ผมตกปลาอย่างเงี้ยเมื่อกี้
อ้าวแล้วแล้วคนอื่นไม่มีใครมาเลยเหรอ
อืมมันทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ว่าผมตกปลา ตีไม้เพิ่ง
ไอ้ที่ อ๋อตีไม้บอกอะไรละ
เพิ่ง อืมแตกเมื่อวานนะพี่ แล้วผมเพิ่งมาพี่ผมเพิ่งมาได้สามสี่วันเองผมตีไม้ไปทีหนึ่งเมื่อวานแตกแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเคแล้วแล้วเข้าแก๊งอะไรเนี่ยน้องเดี๋ยววิลลี่เหรอ
ใช่คือผมก็ต้องดูก่อนถ้ามันไม่รันผมก็ออกอะผมพูดไปแล้วเมื่อกี้
อืม
ผมเห็นอยู่ในวอลมีแค่สิบเอ็ดไง แต่ผมผมก็นัดมันวันที่สิบเหรอพี่ก็ให้มันมารันอ่ะตอนนี้ก็ให้มันแบบเหมือนผมเพิ่งมาไงพี่ก็ให้มันแบบลองฟาร์มกันไปก่อนแบบว่าเดี๋ยวค่อยเนี่ยแต่ถ้ามันไม่รันก็ผมบอกมาแล้วถ้ามันไม่รันก็นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ อืม
ผมก็ไม่ไม่ไม่อยู่อ่ะ
ได้
ใช่ครับพี่พี่เป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่ชาย
เรื่อยๆชิวๆอะ ถ่ายไปนานไม่ค่อยอ้วนอ่ะไม่ตามค่อยอ้วนมาอ้วนเล่นไหนไม่เล่นละ
ช่วงนี้มันมันไปเที่ยวพี่มันยังไม่กลับมาเลยมันช่วงเนี้ยไปเที่ยว
อ๋อ
ผมเพิ่งมาผมมาได้สี่วันเอง เอ้ยเดี๋ยวก็ ถ้าขายเงินแดงออกผมก็น่าจะตีได้อีกทีหนึ่งแล้วมั้งไม้
เงินได้ขายได้เลยเท่าไหร่น้อง
เจ็ดสิบพี่ประมาณเจ็ดสิบ
โคตรแพง
เมื่อวานผม
เลทอะไรเลทอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> เออ ผมขายเจ็ดสิบอะ แล้วผมทำทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเลยนะพี่ผมทำวันแล้ว
ได้เท่าไหร่แล้ว
เมื่อวานไม่เมื่อวานผมมีคนช่วยไงเมื่อวานผมทำได้สองหมื่น
โหสองหมื่นนี่เยอะจัดเลยอะจะ
เยอะเยอะเลยพี่ก็
เยอะเยอะ
มันได้สองร้อยใช่ปะมันได้สองร้อยฮะ
ล้านกว่า
ได้ทีร้อยสองร้อย
ใช่พี่สองร้อยสองร้อยห้าสิบอ่ะไอ้ง่ายคือรอบไหนได้สามร้อยคือฟุกจัดอ่ะ นี่ไง
ใช่
เนี่ย
บ้านหัวใจมึงมาดิ
แล้วมันแล้วมันเสียเวลาตรงที่ว่ามันมันต้องขับไปกลับไง
ใช่ขับวนนะพี่ประมาณ
แบบขับได้แค่รอบเดียวอะขับวนอะ
เจ็ดเจ็ดนาทีอะพี่
นานอะ
โอ้ถ้าไม่สองเข้าหนึ่งนี่ก็ยากอยู่นะผมว่า
เอา ใช่ใช่
มันต้องมีคนแบบไปช่วยอ่ะมันถึงจะแบบทำยาคุ้มอ่ะ
อืมมันต้องไปเก็บเงินทำรถเบนซ์ก่อน ไปซื้อ
ดูรถผมขับเด้อ
ไปซื้อรถเบนซ์ละ
ไอ้ยกูมีโรยให้มึงนะโทนี่น้องเอาไปใช้เลยไป
ใช่เหรอครับพี่ชายไม่คือคือมันไม่ให้
เอ้ยแต่ว่า
ซีพี
อะไรผมเลยเว้ยเอาง่ายๆผมผมขอระบายหน่อยได้ปะ
ไม่ มันแบ่งไปหมดแล้วก่อนมึงจะมามันตั้งแก๊งเป็นอาทิตย์
ว่าว่า
ไม่ขอบคุณมากครับพี่ไม่
แล้ว
เออ
ผมจะผมอยากระบายอ่ะคือผมมาปุ๊บ
อ่าอ่าอ่า
คืออุ้ยเดี๋ยวมาถึงเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นเอ็มไนให้อุ้ยผมอุ้ยเอาดีผมก็ตอนแรกผมไม่รู้เนาะ ผมไม่รู้ผมก็อุ้ยเอาดี
อืม อุ้ย
อุ้ยน้องมันทำเออน้องมันทำให้จัดเลยเหรอ
ว้าวจัดเลยอะว้าวจัดเลยอะ เออ
พอผมมารู้อ่ะอืมช่วยผมแค่สามแสน
โอ้โห
แล้วแบบพอน้องในแก๊งจะช่วยผมใช่ไหมมันบอกว่าไงรู้ไหม
อืม
มึงไม่ต้องไปให้ของมันเยอะนะเว้ยเดี๋ยวมันเคยตัว
<laughs>
พี่ว่าผมผมควรอยู่กับมันต่อไหมเนี่ย
อืม
พี่จะผมคิดหน่อยดิ
แม่ง
ก็งงเหมือนกัน
แม่งเรียนด้วยเดี๋ยวนี้แม่งเชิงเชิงเยอะด้วยมีทรงด้วยแม่งเรียนด้วยไงฮะ
ใช่ครับพี่ คือแบบโอ้โหพอน้องมันจะช่วยผมนิดหน่อยไม่ไม่ได้นะ
ใครอ่ะอันนี้ใครเนี่ยเพื่อนเองเหรอ
คนไม่อะพี่ผมมาคนเดียว
อ๋อ
อะไรอะ
นี่ใคร
ฮัลโหลครับ
ผมครับผมผม
อ๋อไอโฮ
อ๋อโอเคครับ
ไม่ฟาร์มอ่ะน้อง
ผมก็นั่นแหละพี่เอาง่ายๆผมตื่นมาผมก็ซัดตั้งแต่บ่ายอ่ะ
ฟาร์มมีฟาร์มหน่อยฟาร์ม
ได้
เล่นรูไหมพี่
ก็เดี๋ยวเอางี้
คุยไปแล้วไปนึง
มีใครบ้างอ่ะที่มาเองไงเมย์ไข่ปะ
มีไข่อะพี่ได้ไข่น่าจะเอาลงสำรอง
โอ้ยไม่อยากดึงหอยวิลลี่มาเยอะด้วยคนแม่งจะแตกอยู่แล้วแก๊งมันอะ
ใช่ก็คือไอผมก็น่าจะเอามันผมมันโอ้โหสี่สี่วันอะสี่วันที่แล้วมันเอ้ยวันที่ผมเข้าเมืองมาวันแรกมันมาช่วยผมขายยาใช่ไหมมันก็หายไปเพิ่งมาวันนี้แหละ แต่ผมโทรเรียกมันก่อนเมื่อกี้มันโทรมาหาผมอยู่
อ้าว กรอกไปสมัครกี่รอบผ่านแล้วน้อง
อืม ห้ารอบพี่ ผมมานี่ไอไวริสไอของไอวิลลี่เอ้ยมาบ้านหัวใจหน่อยดิ
ห้ารอบ
อ๋อเองกรอกเองกรอกห้ารอบ
ฮะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วเองก็เป็นเป็นดิสนี่เลยปะเป็นดิสแก๊งเหรอ
ใช่ไม่คิดใช่ใช่พี่ ผมได้มาไวริสแกงไงแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่รันจริงผมออกได้ผมค่อยไปกรอกเอาใหม่อ่ะ จริงๆอ่ะ ผมก็นั่นแหละผมก็บอกมันไปแล้วเมื่อกี้
ได้ ไม่ก็
มันมันเมื่อกี้มันก็พูดกับผมอยู่มันบอกว่ามึงไปทำไมบ้านหัวใจอู้เขาไอ้ดอนกิฟอยู่เหรอเมื่อกี้มันพูดอย่างเงี้ย
ว่าไง เออใครใคร
ไอ้วิลลี่อ่ะ
มันมาเหรอ
มันใช่มันอยู่ในบอเนี่ย
ได้มันปากดีจัดเลยได
มันบอกว่ามึงไปทำไมอ่ะมึงไปอะไรอยู่นั้นอ่ะไอ้ดอนกิฟเขาอยู่บอกอู้อู้อย่างเงี้ยมันพูดอย่างเงี้ย
้ ได้ มันมีอูมีอีได้
ได้มันอู้อ่ะมันบอกอย่างเงี้ย
ได้มันอูมันอีใส่กูเดี๋ยวนี้ได
แล้วก็อย่างนั้นเลยพี่ถ้าสมมติว่ามันไม่รันก็ตามนั้นพี่
้ ได้เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมาอยู่พี่นั่นแหละ
จริงๆนะ ได้ได้ครับพี่ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเรารีบไปไหนมันอยู่ไหนมายังเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เออผมผมเรียกมันนะผมเรียกมันมานะตอนแรกอะ
เสียงแท็กมาแล้วเสียงแท็กมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเสียงแท็กมาแล้ว
ตอนแรกอะผมเรียกกันมาแล้วพร้อมผมนี่แหละ
มันมาแล้วมันแอบดูเว้ยมันแอบดูเว้ย
มาสิ
มันแอบดูเว้ย
อยู่บ้านหัวใจเนี่ยไม่มาเหรอตรงบ้านหัวใจเนี่ยขี่ตรงมาเลย เออคือมาหาพี่เจสคือเขามาเขาช่วยเยอะจัดเลยเขาให้รถด้วย
อืม
มาแล้ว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 
มาแล้ว
เขาเขาให้รถด้วยกำลังคิดอยู่นี่ตอนนี้ พี่ลองคุยกันมาเลยพี่
มันใส่เสื้อคอกว้างมาด้วยวะวันนี้ เดี๋ยวกูขอดึงคอคอเอ้ยเอาหนึ่งเอ้ยกูขอดึงคอเสื้อนะคอเสื้อมึงกว้างจัดเลยขอดึงให้ขาดนะคอเสื้อมึงอะฮะ
โอ้
ไอ้อ่ะ
เอะอะเอะอะเอะอะอะไรมึง
ยายา
เอ้ย
ไม่คือแบบเจอกันวันแรกแต่พี่เจสก็ให้รถเลยอ่ะ
ถ้าเอางี้พูดง่ายๆนะ พูดง่ายๆอย่างนี้นะคือ
สวัสดีครับ
ถ้ามึงไม่ปล่อยโทนี่มาอยู่กูเนี่ยกูจะกระทืบแก๊งมึงตอนนี้เลย
ต้องคิดเยอะน้องชาย
อันนี้ อันนี้ผมต้องถามไอ้ตุ่นก่อนไอ้พีท
กูกระทืบมึงนะทางนั้นนะไปสภาเลยไปทางนั้นนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวเรียกน้องน้องไป
เจ๊ครับเดี๋ยวก่อน
ทีซีอะทีซีที่นี่คือทีซีอะเพื่อน
อืมสภาดี
ได้ มึงบอกน้องได้ว่าเปลี่ยนชุดรอเลย
เออพี่ไข่
เดี๋ยวพี่
เอ้ยเดี๋ยวน้องเออไอไข่มาด้วยถ้าไม่ปล่อยสองคนนี้มาให้กูนะ เอาแต่ไข่มันในนี่เดี๋ยวมันไม่ว่างมาว่างว่าน้องช่วงนี้
ว่างอยู่พี่
โอเค
ว่างหลังวันที่เจ็ดได้ไหมพี่
ได้ ก็อาทิตย์หน้าเหรอน้อง
ใช่พี่
ได้น้องเอ้ยทำอะไรอะทำงาน
ใช่เล่นได้เพียง
เล่น peak time ได้ฮะ
ได้แค่พีคไทม์
ได้ peak time ได้ไม่มีปัญหาหรอก peak time ได้ถึงกี่โมงเที่ยงคืนได้ไหม
ได้พี่เกินนั้นได้
เกินก็ได้อยู่นะถ้าเกินอ่ะ
ได้ได้พี่ได้
โอเค ได้
เอาแล้วไม่ได้อยู่กับนี่เหรอพี่
ชวนมาแล้วมันไม่ยุบไง
อ้าว ทำไมไม่ยุบอ่ะเพื่อน
ตอนนั้นมันเหลือแค่ไม่กี่คนแม่งยังไม่ยุบเลยแม่งเหลือสี่คนแม่งยังไม่ยุบเลย
ไอ ไอยุไอวายุมันบอกว่ามันอยากทำต่อ
ไปงั้น
ผม
กูให้เวลามึงคิด เนี่ยมึงมึงไม่ไม่ไม่มึงมึงไปคุยมึงคุยกับไอ้ตัวข้างหลังอะสามนาทีถ้ามึงเดินไปคุยข้างหลังมึงไม่กลับมาภายในสามนาทีกูจะกระทืบแก๊งมึงจริงๆด้วย
งั้นผมผมขอคุยกับอายุ
ไปมึงไปปรึกษากันไป
ฮัลโหล มึงเข้าเมืองมาวันแรกมึงก็เจออะไรมึงรู้เรื่องอะไรมั่งไหมเนี่ยมึงเข้าเมืองมาเนี่ย
มันเอามันเอาของออกช่องเลยพี่
ของอะไรน้องมึงขายยาได้เท่าไหร่เนี่ยขายได้เท่าไหร่ มึงก็ดึงดึงออกปกติเลย
นี่พี่ มานี่
เดี๋ยวบอกน้องได้บอกบอกแล้วบอกแล้ว
เอาเวลาเข้าแก๊งก่อนนะ บอกแล้วเอาเอาเวลาเข้าแก๊งก่อนเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้พวกเซนดาฟเข้ามา อาวุธขึ้นแป๊บเดียวเพื่อนนี่ไม่ได้ยากชิล
ได้ได้แบบเดียวขึ้นมีดให้เดี๋ยวผมขึ้นมีด
เดี๋ยวนวดมันแบบ เริ่มจาก ไล่ระดับนวดแม่งดีกว่าไอ้ไอ้โปโลเนี่ยมันชอบอะไรแบบ กูอยู่นิ่งๆไม่ชอบไงกูอยู่แบบเฉยๆแบบเอ้ย
ไม่ไม่พี่มีอะไรกันวะพี่
เออมันกวนตีนมันกวนตีนมันมันด่าพี่เละเลยเออแล้วแล้วมันเอ้ยตอนที่กูอยู่คนเดียวได้เจ๊นี่เดี๋ยวกู
ได้เลย
อืม
บอกให้ตอนที่พี่อยู่คนเดียวเนี่ย พี่ก็นั่ง กิน ขนมขนมอะไรอยู่นะกูนั่งฟังแม่งพูดแม่งพูดใส่กูแบบอื้อหือน่าโดนตบจัด
อ่า
เออ นั่นแหละไม่ใช่แค่โปโลแล้วคนในแก๊งวันนี้บอกว่าอะไรหรือปะ
อ่า ไม่พี่
เอ้ยแล้วถ้าแล้วถ้าเขาเอากลับมาเอามึงต่อ มึงจะว่าไงมึงมึงจะมึงจะหนีเปล่า
อืม
กลับมาต่อกูก็ทืบเดี๋ยวก็ทืบแม่งเรื่อยๆอ่ะ
อืม อื
อืม <laughs> เก่าจัดเลย ถ้าแม่งกลับมากูก็ทืบแม่งต่ออ่ะ
ม เออ
กูก็แม่งเรื่อยๆอ่ะบอกอะ
เออผมขอเวลาทำ อันนี้ก่อนละกันนะพี่
เออได้เซตเซตนี้แม่งเปรี้ยวจัดเลยกูบอกให้เซตแม่งอย่างเปรี้ยว
ได้ได้ได้ ไม่ไม่ไม่ผมอาจจะอาจจะเคยเห็นบ้างแบบอาจจะเป็นคนใหม่เปล่าพี่
เออ
เพราะว่าคนคนเก่าเวลามันมันมัน
เออไอคนใหม่ใช่
พี่พี่
ใช่
เจอผมมันก็ทักทายปกติอยู่
พี่ชายครับขอยืมรถหน่อยนะครับ
ไอคนเก่าที่มันเห็นผมมันก็ทักทายอยู่แต่
อืม
อาจจะเป็นอันนี้ไงเปล่าเซตใหม่เปล่า
อืมเออนั่นแหละ
ผมชอบนะอะไรใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยพี่พี่ก็รู้นะพี่ชาย
<laughs> เออ
ถูกปะล่ะ
ได้เอ้ยเกินสามทีแล้วเกินสามทีแล้วไอ้เหี้ยไปเรียกไงเนี่ย
พี่ก็ พี่ก็รู้นะอะไรใหม่ๆเนี่ย
เออ
ถูกปะล่ะ
ใหม่มันชอบใช่ไหมน้อง่
ใช ผมชอบเลยแหละแบบเนี้ย แต่ผมยังเจ็บใจอยู่นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
อุตส่าห์ผมแบบโอ้ ไอ้ง่ายผมนอนแบบนอนประมาณหกชั่วโมงอ่ะห้าหกชั่วโมงอ่ะวันหนึ่งอ่ะ
อืม
ตื่นขึ้นปุ๊บผมซัดต่อเลยอ่ะ
อืม
พี่คิดดูอ่ะ ตั้งแต่ผมมาแต่วันนี้วันที่สี่วันที่ห้าแล้วมั้งเนี่ย
คือคือมันคือมันไม่ให้ของเลย
โอ้โห ใช่เหรอวิลลี่อะนะ
คืออ่ะเอาง่ายๆคือบ่ายสองถึงตีห้าหกโมงทุกวันอ่ะพี่
วิลลี่อ่ะ พี่ว่าไง
เฮ้ยมันซื้อตั๋วตั๋วตีอาวุธมันอะเจ็ดสิบกว่าใบอะที่ตีขึ้นไม้ภูบวกห้า มันให้มึงปะแบ่งมาบ้างปะ
ไม่
ไม่
ไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่ตู้อะ
ว่าเออตัวตัวอะไรเหรอพี่
มึงคิดดูแพ็คละพันแพ็คละพันสองอะมันมีมันมีอยู่เจ็ดสิบใบอะสิบ
พี่คิดดูนะมันให้ผมไป มันให้มันให้ผมไปขับรถขายยาไอ้ขายของงกงกงก
ไม่คือ อ่ะ ผมที่ผมได้อะไอผมได้ตั๋วอัปเกรดมาสามใบคือน้องในแก๊งให้แล้วมันมันเลยบอกเอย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 เอาเลยเหรอแบบพี่ดู
อืม อืม เอ้ย โอ้ มันอู้มันอีแล้วเหรอมันอู้มันอีเหรอ
เอ้า ใช่มันอูมันอีแล้วมันบอกแล้วพูดเดบอมึงยังไม่ต้องให้อะไรมันเยอะหรอกเดี๋ยวมันจะเคยตัวมันบอกเงี้ย
โอ้โหในตัวมันอะมีใบตีไม้พูได้เจ็ดสิบสองทีอะ มึงคิดดูมันซื้อไปมันซื้อไปกี่แพ็คอะพันสองสิบใบฮะ มันซื้อไปเจ็ดแพ็คอะ
แม่
แปดพันเก้าพันอะ
แม
แต่แต่มันบอกอยู่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าตีติดเดี๋ยวมันจะขึ้นถึงบวกสามให้แต่
่
อืม
ไม่รู้อันอันนี้คือหลอกฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่น่าเชื่อแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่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 นี่นี่นี่รถนี่ดีกว่าใช่ปะไอ้รถนี่ไม่ใช่พันสองนี่หมื่นหมื่นสามป่ะเดี๋ยว
เออใช่เหมือนสาม
มันขับรถคันนี้เอารถมันป่ะ
ใช่แล้วพี่ดูรถผมขับดิ
อืม
นี่แหละคือเอาง่ายๆคือเนี่ยผมมันพาผมรู้จักไอ้ไอ้น้องแก๊งพี่ว่าน้องที่ชื่อโดมอ่ะเออแต่น้องคนเนี้ยมันดีกับผมอยู่ให้ของมาช่วยให้ของมาช่วยคือ
อืม ใครวะโดมไอ้เจ๊คือใครวะ
คนในแก๊งเราไงเป็นน้องผมไง
คือ เอาง่ายๆคือให้ของมาขึ้นตีวอลแล้วก็
สุลต่านสุลต่านเพื่อน
อยู่เหรอ
ว่าไง
พี่ผมมีรถขายยาผมเนี่ยเหมือนแท็กแท็กของน้องมันเหมือนของของผมอ่ะ
อยู่อยู่ในแก๊งเรา
อืม
ใช่น้องมันให้ผมยืมรถ ทุกวันเลยแล้วมีมาร์ตินนะพี่มาจากยี่สิบเอ็ดมันก็ไอ้เพิ่งมาแล้วก็อันเนี้ยเพิ่งเติมแท็ก
เอ้ยมาร์ตินไม่เคยคุยว่ะพี่ไม่เคยคุยว่ะมาร์ติน
แต่เพิ่งเพิ่งเติมแท็กไปได้เพิ่งมาวันวันที่สอง
มันเป็นเซ็ต ฮะ
<laughs> ใช่ ตอนตกปลาเวลสิบเจ็ดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้แกไอ้แก๊งหรือเปล่าอะนะ ใช่ป่ะไอไอมาร์ตินหรือ
ไม่ไอ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไอแก๊งหรือเปล่าไออาร์อาร์ใช่ป่ะมันมีที่มันมาที่มาเป็นตี้อ่ะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่นั่นแหละนั่นแหละหัวหัวแดงหัวแดงใช่ แหละเพิ่งมาเมื่อวานวันที่สองมันใช่
ไอหัวแดงเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
มันตกปลาอยู่มั้งไม่ใช่ไม่ใช่พี่มันตกปลาอยู่เมื่อกี้ผมตกปลามันอะ
เนี่ยเหรอ อ๋อ
มันมาวันสองมันเอาเลยแหละแท็กอะ
นี่เออหัวหัวเขียวเนี่ยจะเล่น
อืม
ก็ไอ้ไข่ขับนี่แหละรถน้องมัน
ผมเนี่ย หัวเขียวนะ
ไหนหัวเขียวอะ
หัวเขียวแก๊งแก๊งมันอะ
จะได้กระทืบมึงเหรอน้อง
ไม่ผมมันขับรถผิดเลนแล้วมันชนผมใช่ไหมแล้วมันก็ถามชื่อผม
โอ้
บอกว่าทำไมผมต้องบอกแล้วมันก็แล้วมันก็ขับชนผมอีกแล้วมันก็ขับรถหนี
โอ้ยเอาดีมึงโดนเช็คเห
อ๋อ
เออ
รอ
รออะไรอ่ะ
โอ้
บอกไม่บอก
โห
มันอาจชนซ้ำเลยแหละ พี่ว่าไงอ่ะ
เออ
โห ดูเด็กแก๊งมันรันไหมล่ะดูเดี๋ยว
เขียวนี้ปะ น่าเขียวเนี่ยพี่
เดี๋ยวให้ไอ้ไอ้มึงจะเอาดาวเข้านี้หรือพรุ่งนี้เข้าเข้าเข้าพร้อมน้องปะดาวน้อง
ตอนนี้เลยเข้าเข้าเข้าตอนนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาน้องน้องมาด้วย
เอาพรุ่งนี้ก็ได้อะแล้วแต่แล้วแต่
ได้น้องชาย
พรุ่งนี้พี่มากี่โมงอะพี่
เหมือนเดิมเวลาเดิม พี่
ปกติพี่มาทุ่มหนึ่งอะ
หกโมง
ไม่ก็มารวมแก๊งทุ่มหนึ่งไงหกโมงกันพี่น่าจะทำอะไรอยู่อะ น่าจะฟาร์มอยู่
วันนี้พี่มาสองทุ่มนะ
ไม่พี่มาอยู่พี่ฟาร์มหาเกาะไงเกาะที่มันไม่มีอะ ฟาร์ม supply อะ
อะไรนะพี่พี่ฟาร์มเหรอพี่
ใช่น้องอยู่นี่ไม่ต้องฟาร์มไง
จริงนะพี่ถ้าไม่ฟาร์มมันอยู่ไม่ได้จริงนะ
ใช่ <laughs> มันไม่ไหวอะ
อันนี้ชิวๆไหมพี่เนี่ย
ยิ่งยิ่งยังไม่มีเนี่ยถ้าไม่ฟาร์มมันอยู่ไม่ได้จริงนะเอาจริงอะ
อืม อะไรอะไรใครน้อง
ชิวๆไหมพี่
ชิวอาวุธอะชิวแต่ว่าเงินอะไม่ค่อยชิวเท่าไหร่
ไม่หมายถึงว่าพี่ชิวๆไหมเนี่ย
อาวุธ ชิวชิว ชิวชิวชิวอะ
อืม ชิวๆอีกแล้ว
<laughs> ไอ้เฟิร์กไอ้เฟิร์กหายหน้าหายตาเลยเฟิร์กเนี่ยไปไหนเนี่ย
ทำงานเปล่าไม่รู้
เห็นเวลาอีกที่หนึ่งไอ้เฟิร์กเนี่ยไอ้
รายนั้นน่ะเดี๋ยวพี่เรียกก็มา
เออเดี๋ยวเรียก
<laughs> แค่พูดถึงก็มาเลยฮะ
พูดถึงมาเลย
ไม่พูดถึงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องค้นหา
<laughs> แค่พูดถึงก็ปุ๊บเอ้ยแต่มันมันจริงนะเว้ยเวลาพูดถึงมันปุ๊บแม่งโผล่มาเลยนะเว้ย มันเหมือนมีกระแสจิตอะไม่รู้มันมันมันเปิดกูไว้ตลอดเวลาเลยเหรอวะ
ใช่ใช่
ไม่แน่ไม่อืมกำลังกดเข้าหรือเปล่าตอนเนี้ย
ไม่รู้มัน
เออแล้วก็ เอามึงไปตามวิลลี่ดิน้องยังไงเนี่ยเฮ้ยใครเป็นไอ้วิลลี่เนี่ย
ใครใครไปเรียกเรียกก็ได้ใคร
ยังไงเนี่ยไอ้วิลลี่ยังไงเนี่ย
ฮัลโหลเพื่อนเขาตาม นี่ นี่เขาตาม
สมมติว่าออกมันมันก็ต้องขั้นต่ำสามเดือนเหรอโทนี่ใช่ปะ
ไม่ก็เดี๋ยวให้มันไปนี่เลยปลดไวลิสไปเลย
ใช่พี่
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวกูเอาชิงตีชิงแม่งเดี๋ยวาจบง่าย
อุ๊
จะได้ไม่ต้องไม่ต้องโดนปลดไปลงไปเรื่อยๆด้วยกัน
อืม
ตีชิงไปเลยดีกว่าจบ
แต่ว่าพาแม่งเวลามี story แม่งไม่ให้คนเข้าเลยเซ็งจัด
อ๋อไม่มีไม่มี cooldown เหรอ
แม่มันคือมี story ไม่สามารถคนเข้าได้มัน
คือถ้าถ้าเริ่มมีอะนะ
ต่อ เออถ้าเริ่มปุ๊บ
ถ้าเริ่มแทงหรือว่าทำอะไรอะไรใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ก็คือเริ่ม story
อ๋อเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าแฟร์อยู่นะ
อ่าคือห้ามเอาคนเข้าเลยเอาออกได้เดียว
คือมึงต้องแข่งจริงอะมึงถึงจะกล้าไปกระทืบคนอื่นอะใช่ปะประมาณนั้นปะ feel นั่นเหรอ
อ่าใช่ใช่ ใช่ เอาคนเข้าไม่ได้เอาคนออกได้เดียว
อืม
รอจบอะถึงจะเอาเข้าได้อะ
เฮ้ย
ไม่เว้ยถ้ามันไม่ให้ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวล่อมันจบไม่ยากหรอกยังไม่ล่อมันนี้หรอกอาจจะล่อมันพรุ่งนี้
เออ
แต่มันไม่น่ามีปัญหาหรอกไอ้วิลลี่อะ
ไม่มี
แต่ว่าเผื่อมันอยากจะมีเหมือนโปโลไง กูจะได้แบบ เตรียมใจไว้สองแก๊งพร้อมกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวกูจะไปพันธมิตรกับอลังคา
สองสอง
เขาเรียกเนี่ยพี่
พี่ไข่อะฮาจัดเลยเฮีย
ครับผม
เอ้ยมึงช้าได้ไงเร็วดิไงเนี่ย เอาไง
คือโทนี่กับไข่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมีคนอื่นด้วยถ้าสล็อตว่างอะ ตอนนี้แค่นี้ก่อน
สองคนเองวิลลี่
คิดอะไรเยอะ
ใช่ปะ
เอาไงจะ อยากอยากเจ็บตัว หรือว่าจะคุยกันดี
พี่ถ้าเป็นพี่เป็นเองพี่ connection มันต้องมาก่อนนะเว้ย วิลลี่น้อง connection อะ
ๆอ๋อคือคือเรียกพวกมาคือจะกระทืบมันเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับเอานี้
โอ้
น้องๆมาถามดู
อืม แล้วคนในแก๊งว่าไงแล้วสรุปมายังไง มันอยากเล่นนะเจ๊ไปสภาไป มึงเรียกคนไปสภาเลยไป
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไปเจอสภาเลยมา ขึ้นมา
ดับอะดับ
คือไปอุ้มมา
ดับอะ ไม่ไม่ไม่เจอผ่านเลยพี่มาละออกมาละ